สวัสดีครับ วันนี้จินจะพามา ค้นหาความจริงนะครับ ว่ากระปุกออมสินแบบนี้ เหรียญที่หยอดเข้าไปมันจะดำไหม แบบนี้ด้วย อันนี้เป็นกระปุกออมสินของน้องชายนะครับ ที่สะสมเหรียญไว้หยอดไว้เก็บไว้ อยู่ในกระปุกนี้ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แน่นอน อันนี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี อันนี้จะเป็น กล่องที่เรากิน มันฝรั่งเลอะและเขาแถมนะครับ เป็นหนังเป็นแบบยุคนั้นเออดูกระดูกระปุกเลย ส่วนตัวนี้เป็นกระปุกออมสินที่ทำมาจาก ปูน plaster นี่หน้าตาแบบนี้ตอนเด็กๆใครมี เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเคยหยอดกระปุกเป็นรูปม้าทำจากปูน plaster และข้างนอกจะเป็นผ้ากำมะหยี่ แล้วพอหยอดเงินไปได้สักพักเราก็ จะเอาไปฝากธนาคารสมัยนั้นยังมีฝากธนาคาร แกะออกมาเหรียญทั้งหมดดำเมี่ยมเลย อันนี้ก็เลยเป็นข้อสงสัยอย่างว่า ทุกวันนี้ มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมแต่มันก็มี เนี่ยขาวๆเป็นแบบ ปูน plaster อยู่ ด้วยความที่เราสงสัยเราก็อยากรู้จริงๆว่าเหรียญอ่ะมันยังคงสภาพที่แบบ ดูดีไหมหรือว่ามันดำไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ให้เห็นกันว่าเหรียญจะดำไหม คงสภาพอย่างไร โปรดติดตามครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่กระปุกที่เป็น สังกะสี นี่ทำมาจากสังกะสีนะครับ แต่อันเนี้ย เคยนับครั้งหนึ่งไงดูอันนี้เปื่อยหมดแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเหรียญล่ะ ยี่สิบห้าสตางค์เหรียญห้าสิบตังค์อันนี้เคยนับแล้วก็มัดใส่ถุงพลาสติกไว้แต่มันก็มีเหรียญส่วนหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่มาหมดแล้ว ดูสภาพนะครับกระปุก ก็ดูดีอยู่ อืม เหรียญส่วนหนึ่งโอ้มีเหรียญหายากเยอะอยู่นะครับ อ่า นี่ เหรียญเรือหงส์นะครับยังมีอยู่เหรียญเรือหงส์ อ่าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นี่พอให้เห็นอยู่ ก็คงเป็นการสะสมเหรียญแปลกๆใหม่ๆบ้าง อันนี้เหรียญห้าสิบสตางค์ รัฐบาลไทยอยู่เลยนะครับนี่ยุคนานอยู่ยุคโบราณอยู่ นะครับ เอา โอ้ หนึ่งร้อยปี เสด็จประพาสยุโรปโอ้เหรียญนี้จินไม่มีนะ โอ้พอดีเลยพอดีเลย ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆนะครับจินจะเก็บเหรียญใส่ในตลับพลาสติกนะครับวิธีเก็บเหรียญของจิน อืมมีแบบเหรียญแปลกๆใหม่ๆนะ มันก็ดูดีนะ ดูดีอยู่ อันนี้ดูดิ เขาเคยแคะแล้วแล้วมันออกมันรูเล็กๆหรอกคราวนี้มันมันออกลำบากก็เลยควาน ควานเสร็จก็ใส่เก็บใหม่เก็บเพิ่มอะไรเงี้ย แต่เก็บไว้ไม่ต่ำกว่า สิบยี่สิบปีอะแน่นอน โอ้โห โอ้โหสภาพเยินเหมือนกันนะ ดูดิ เสียดายนะ หลังจากนี้ก็คงหาออมสินที่เป็นแบบพลาสติกเออมันมีแบบแบบพลาสติกก็ได้ไอ้หยอดกระปุกทุกวันนี้ ให้น้องๆหนูๆให้โอ้สภาพ เกิดออกไซด์อ่ะ เป็นเนี่ยลักษณะเนี้ยเป็นเหมือนออกไซด์อ่ะ เออ เออนี่นี่ชัดเลยตัวเนี้ย ใช่ไหม ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้างล่ะ ดูมือจินซะก่อนไม่น่าที่จะเก็บกันแบบนี้นะครับไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ เศษของปูน plaster ดีกว่าเนี่ยกระจายเต็มกองเหรียญเลยอ่ะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ ต้องบอกว่าไม่เท่าไหร่แต่มันก็เก็บไว้นานมันก็จะมีคราบของ สนิมเขียวขึ้นมาบ้างนี่ครับ เริ่มเริ่มละอันนี้นะ ตัวนี้นะครับกล่องเหล็กนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่สำหรับกล่องเหล็กแบบนี้ มีปัญหาใหญ่เลยนี่ครับ นี่ครับสนิมเขียวเกิดนะครับ นี่แบบชัดเจนแล้วพอมันเกิดแบบนี้ มันพาเพื่อนเสียนะครับเนี่ยครับเพื่อนมันนะครับ เหรียญเหรียญแบบใหม่ๆแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย ครับ นี่ครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเหรียญบางเหรียญมันอาจจะมีมูลค่านะครับเดี๋ยวนี้ เหรียญเก่า รัชกาลที่เก้าบางเหรียญเนี่ยมีมูลค่านะครับ เนี่ยเนี่ยกำลังเกิดเลยนี่ แล้วก็พาเพื่อนเสียนะครับเก็บไว้นานจริงๆนะครับนี่ ได้พาเพื่อนเสียนะครับ ที่เมื่อกี้จินเห็นเหรียญ เรือหงส์ด้วยเหรียญห้าเรือหงส์เหรียญรุ่นเก่า เนี่ยเนี่ยสังเกต ทำจากโลหะตัวนี้จะเกิดออกไซด์ก่อน ก็สันนิษฐานได้อาจจะเป็นทำปฏิกิริยากับปูน plaster อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับปูนนะครับ มันก็คงมีสารเคมีมีการ มีการมีกรดมีอะไรกัดกันอะ มีข้อสันนิษฐานของจินนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง มันเหมือนเร่งปฏิกิริยา นี่นี่เหรียญสองบาทสมัยอดีตนะครับ จินก็ยังไม่ได้ทดสอบไอ้แม่เหล็กดูติดไม่ติดอะไรที่เขาหามันก็มีพศที่เขาหากันอยู่ เนี่ยสมัยนู้นสมัยนู้นยังไม่ได้แยกว่าสี สีเป็นสีแบบแบบนี้นะครับเห็นไหมเขาก็กลัวแบบว่าใช้จ่ายเขาก็เลยเขียนว่าสองบาทเลขสองไว้ ก็จะอาจจะโชคดีเจอเหรียญที่แบบว่ามีมูลค่ามากกว่าที่ ตัวมันเป็นอยู่ ดูดิเริ่มจะไปแล้วอ่ะ นี่เก็บ เก็บไว้นานจริงๆล่ะมันถึงจะเป็นอย่างนี้ ในนี้นี่ ดูดิ แล้วจะทำยังไงเนี่ย คำตอบจินก็คง ล้างครับ ล้างเอาฝุ่นคราบฝุ่นออกล้าง แล้วก็ ผึ่งให้แห้งแล้วก็ให้แห้งก็ เอาผ้าซับ เอาไดร์เป่าผมเป่าจินมีวิธีอยู่ในการล้าง แต่ไม่ไม่ขัด ล้างเฉยๆคราบฝุ่น ก็ไม่ได้หรอกบางเหรียญก็ เนี่ยเห็นไหมหยอดมีการหยอดเรื่อยๆเห็นไหมอันนี้เหรียญของรัชกาลที่สิบ เนี่ยพอน้องชายก็หยอดหยอดไปเรื่อยๆ จินสรุปให้เห็นนะครับมันไม่สมควรที่จะ หยอดกระปุกในกระปุกออมสินแบบนี้นะครับ ไม่เห็นควรอย่างยิ่งนะครับ สำหรับใครอยากรู้ว่าวิธีการล้างคราบสนิมเขียวยังไงนะครับเดี๋ยวจินจะมีลิงก์นะครับที่จินเคยทำไว้แล้ว และก็วิธีเก็บรักษาเหรียญแบบไหนจินก็เคยทำมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า เป็นอย่างไรไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับให้ไปเก็บรักษาในแบบ วิธีที่ถูกต้องนะครับอยากหยอดกระปุกออมสินก็หยอดในกล่องกระปุกออมสินที่เป็นพลาสติกจะดีที่สุดนะครับ หรือว่าคุณน้องๆหนูๆทั้งหลายอยากจะหยอดกระปุกแบบนี้อีก ก็ ขัดไม่ได้คุณแม่ก็หยอดเสร็จปุ๊บก็ค่อยแคะกระปุกออกมาหรือว่าเราจะ modify ครับเจาะนะครับที่ก้นของกระปุกแล้วก็ยัดหาพวกกระป๋องพลาสติกอัดเข้าไปก็ได้สามารถ modify ได้นะครับกันเหรียญมันดำนะครับแล้วก็แกะออกได้ง่ายด้วยเวลาแคะเหรียญออกแต่ถ้าใครแบบซื้อมาแล้วก็เอาเป็นของประดับตกแต่งบ้านก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งแล้วกันฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ